ดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกันย์ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาว ประจำครึ่งเดือนหลัง หลังสงกรานต์เนี่ยจะเบิกบานเริงร่าหรือว่าต้องก้มหน้าชดใช้กรรมนะคะ กดบัตรเครดิตรูดบัตรเครดิตมา หรือไม่ก็ลาพักเวร ลาพักงานแล้วก็ต้องกลับมาเข้าเวรนะชดใช้กรรมตอนที่เราไปเที่ยวพักผ่อนในช่วงสงกรานต์ ลัคนาราศีกันเนี่ยต้องบอกว่าดาวพินทุบาทยังอยู่นะคะ ดาวพระราหูหรือว่าดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยเล็งดวงชะตานะ ก็แสดงว่าช่วงระยะเวลานี้เนี่ยลัคนาราศีกันก็ยังเครียดอยู่นะ อ่า เรามาเริ่มต้นกันที่ว่าในวันที่ สิบ อ่า ยี่สิบสอง เมษายน พระเกศนะคะจะยกเข้าสู่ราศีพระเกศอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนแรกพระเกศจะอยู่ตรงนี้ พระเกศจะยกเข้าสู่ราศีกุมนะคะ ส่วนพระฤหัสเนี่ยย้ายขึ้นมา ไอ้พระอังคารเนี่ยย้ายขึ้นมาอยู่ในเรือนปัตตนิในวันที่ ยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นมันวันเดียวแอดก็จะสวนดาวอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นการที่เกศเนี่ยอยู่ในเรือนอริส่งผลอย่างไรต่อเจ้าชะตาเราก็มาดูว่าเราดูก่อนว่าเกศส่งผลอย่างไร แล้วค่อยไปดูว่าเกศกับเสาอะเวลาอยู่ในเรือนอริแล้วเป็นอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นพระเกศที่อยู่ในเรือนอริจะทำให้เจ้าชะตาเป็นคนที่ชอบทำงานบริการ ช่วงระยะเวลานี้นี่เจ้าชะตาจะค่อนข้างเก่งกาจในเรื่องของงานบริการ ค่อนข้างจะมีเซนส์ในเรื่องของการมีศัตรู การมีคนไม่ชอบในซิกเซนส์เร็วนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็จะเป็นคนที่ศัตรูมักจะเป็นผู้ใหญ่กว่า คอยกลั่นแกล้งคอยอิจฉาริษยา หรือคอยทำให้เจ้าชะตาไม่ว่างในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ตัวเจ้าชะตาระยะเวลานี้ก็ดาวพระเสาร์นะคะ อยู่ในเรือนอริ ดาวพระเสาร์ก็คือดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณนะ อยู่ในเรือนอริแล้วก็เป็นเกษตรนะ แต่เขาเป็นเกษตรเขาอยู่ในทิศทางที่ดีก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าตามีลูกน้องดี มีบริวารขยัน มีบริวารช่วยเหลือ มีบริวารที่มีลักษณะเหมือนตัวเอง ไม่งั้นก็เป็นลูกนะคะ ช่วงระยะเวลานี้บางคนก็รับเลี้ยงสัตว์มาเป็นลูกเลี้ยงแบบเลี้ยงดูแบบลูกนะ อย่างเช่นแอดมินเลี้ยงแมวเนี่ยก็จะอยู่บนโต๊ะจะอยู่บนตัวอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลานะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะบุตรหลานบริวารก็ตั้งอกตั้งใจเรียนนะ ระวังเขาเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ว่าเขาก็นำพามาซึ่งเรื่องของความภาคภูมิใจนะ ขยัน หรือไม่ก็ลูกน้องดีในช่วงระยะเวลานี้แม้จะถูกจับผิดอ่ะ เหมือนแบบทีมคุณถูกจับผิดแต่คุณก็แบบว่า พยายามเต็มกำลังเต็มความสามารถในการที่จะร่วมมือกันแล้วก็ทำงาน นี่ก็คือการที่พระเกศกับพระเสาร์เนี่ยอยู่ด้วยกัน ความอดทนมันจะสูงขึ้น พระเกศเนี่ยเป็นดาวแปรปรวนนะ มาเจอพระเสาร์ที่นิ่งๆอ่ะ แล้วก็ขยันขนาดนี้ แล้วก็คิดเยอะขนาดนี้คือไม่ ก็ ก็จะแปรปรวนน้อยลง ต้องบอกว่าแปรปรวนน้อยลง แล้วก็มีความอึดแล้วก็อดทน ดาวเสาร์กับดาวเกตเวลาอยู่ด้วยกันนะเจ้าตาจะคิดเยอะ คิดมากแล้วก็รอบคอบนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าตาจะเป็นคนรอบคอบมากในระยะเวลานี้ รอบคอบจนบางครั้งเหมือนกับย้ำคิดย้ำทำ แต่ก็ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลคือเจ้าตามองการไกล ไม่อยากมีปัญหากับคนนี้ เพราะสุดท้ายจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ ไม่อยากจะให้คนนี้ยืมเงินเพราะรู้ลักษณะนิสัยของมันในครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามไม่เอาละ เจ้าตาจะเก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีเวลาเกตมาอยู่กับพระเสาร์นะคะ แต่อาจจะพูดจากขวานผ่าซากไปนิดนึงในระยะเวลานี้แล้วก็ทำงานเยอะทำงานมากทำงานหนักนะคะ มันจะเป็นแบบนั้น ระยะเวลานี้ก็คู่ครองคนรักอาจจะทำงานเยอะทำงานหนักทำงานหนักหรือไม่ค่อยสนใจกัน แต่แอดมองว่าลักษณะของพระราหูที่เข้าไปอยู่ในเรือนเนี้ย คือเจ้าเรือนอริที่เข้าไปอยู่ในเรือนนี้ก็บรรเทาเบาบางความร้ายกาจลงบ้างแล้วล่ะปัญหาอุปสรรคนะคะ ตัวเจ้าตาก็มันมีลู่ทางที่ว่าต่างคนต่างขยันทำงานในช่วงระยะเวลานี้ด้วยนะคะ ก็การเป็นพินทุบาทนี่ก็อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายนัก เพียงแต่ว่าอาจจะต้องทำความเข้าใจกันมากหน่อยสำหรับชาวลัคนาและราศีกันเนาะ ทีนี้นะคะ หลังจากวันที่ ยี่สิบสาม ก็จะมีพระอังคารเนี่ยยกเข้าสู่ราศีมีนไปแล้วเนาะ ไม่ใช่หลัง ยี่สิบสาม หลังจาก ยี่สิบสอง ก็ ยี่สิบสาม พระอังคารยกเข้าสู่ราศีมีนในภพเรือนปัตตนิ อังคารที่เป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะ แล้วก็อังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนสหัชชะ เรามาดูความหมายของพระอังคารก่อน พระอังคารที่อยู่ในเรือนมรณะเนี่ยจะเป็นเรื่องของ อ่า พระอังคารที่อยู่ในเรือนปัตตนิขออภัยค่ะ มรณะอยู่ในเรือนปัตตนินะคะ ในดูความหมายของพระอังคารก่อนก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลาเนี้ย มันมีเกณฑ์ที่ว่าเจ้าชะตาจะได้คู่ครองสำหรับคนโสดเนี่ย มันจะมีคนเที่ยวไปมาหาสู่นะคะ ในลักษณะที่เป็นผู้กว้างขวาง มีตำแหน่งใหญ่โต หรือเป็นทหาร หรือเป็นตำรวจ หรือเป็นนักธุรกิจใหญ่โต ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ แต่ถามว่าช่วงระยะเวลานี้แบบดีไหมแอดมิน ก็ต้องบอกว่าเขาก็หลงเจ้าชะตานะ ถ้าเกิดเข้ามาเพราะว่ามันเป็นสามกับหก ส่วนตัวเจ้าชะตาอาจจะต้องพิจารณานิดนึง เพราะว่าดาวสามเข้าไปในเรือนนี้ไปเจอกับพระศุกร์แล้วเป็นคู่กามอารมณ์นะคะ พอเป็นคู่กามอารมณ์เนี่ย มันอาจจะกลายไปชอบคนที่เขามีคู่ครองอยู่แล้ว และถ้าคนลักษณะนี้มีคู่ครองอยู่แล้วนะ จับเจ้าชะตาไปเป็นกิ๊กเป็นชู้เนี่ย คุณจะอยู่ภายใต้อานัตเขานะคะ ไม่ ไม่สามารถหือหรืออือได้คนมีลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ คือเจ้าชะตาอาจจะรู้สึกว่า ปล่อยให้ลอยไป เพราะว่าไม่ยับยั้งชั่งใจเหมือนเพลงว่าวเห็นไหม แอดจะไม่อยากให้เจ้าตาปล่อยตัวเองให้ลอยไป แอดก็เลยเตือนเจ้าตาว่าตัดไฟซะตั้งแต่ต้นลมนะคะ เหมือนแอดก็บอกกับทุกลัคนาราศีว่า พวกเรานะไม่ได้มีคู่ เนื้อคู่ตามมาแค่ชาติเดียวหรือคนเดียวหรอกค่ะ ในภพใหม่ ชาติใหม่ กรรมใหม่ที่จะทำในชาติเนี้ย ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม สุดท้ายแล้วเนื้อคู่ที่เหมาะสมกับเจ้าตา ส่งเสริมเจ้าตาจะมาในจังหวะที่ถูกต้อง มาในจังหวะที่คุณไม่มีใคร เขาไม่มีใคร มาในจังหวะที่ดี มาในจังหวะที่เจอกันแล้วเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้เนี่ย ศุกร์เป็นมหาอุดเนี่ย คือมีเสน่ห์มาก มีคนเข้ามาหาเยอะ มีเรื่องที่แบบว่า สามารถเลือกได้ จะหล่อจะสวยจะไม่หล่อจะไม่สวย จะมีเสน่ห์อะไรขนาดไหนก็ ก็คือเป็นจังหวะระยะเวลาที่เจ้าตาเลือกได้นะคะ และดาวอังคารในภพเรือนนี้ต้องเตือนว่าอย่าใช้ชีวิตแบบบ้าบิ่น อย่าใช้ชีวิตแบบเอาแต่ใจปล่อยไปตามลมเป็นว่าวในอย่างในเพลงนะคะ เจ้าชะตาจะต้องไม่ปล่อยให้ชีวิตตัวเองเนี่ยไม่มีการควบคุมด้วยสติสัมปชัญญะ เพราะดาวเสาร์ในเรือนนี้จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยไม่ได้กำไรในการใช้ชีวิตเลย มีแต่ขาดทุน ขาดทุน และขาดทุน ทั้งๆที่ดาวคู่นี้เป็นดาวนี้เป็นคู่สมพลนะคะ อันนี้คือหมายถึงไม่ว่าจะมีคู่หรือไม่มีคู่ ก็ต้องมีสติสัมปชัญญะในการควบคุมดาวพระเสาร์ เอ่อ ดาวพระอังคารของคุณ ดาวพระอังคารเป็นเรื่องของอะไร เรื่องของการติดต่อการพูดการเจรจา เรื่องของคนที่เข้ามาข้องเกี่ยวในระยะเวลานี้นะคะ ซึ่งแน่นอนมันจะมีทั้งเกณฑ์ที่เป็นคนเก่าคนเดิม คนเคยรักกันเลิกกันไปเพราะจำใจอ่ะ มีคู่แล้วต่างคนต่างมีคู่มาพบเจอกัน มันจึงต้องเกิดเรื่องของการยับยั้งชั่งใจ มันก็จะมีทั้งเรื่องของคนที่มีคู่อยู่แล้ว หรือว่าคนที่ไม่มีคู่มาชอบ คนเป็นม่ายมาชอบ คนต่างประเทศมาชอบ มีโอกาสได้ทั้งนั้น อยู่ที่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะพัฒนาและประคับประคองกรรมใหม่ของคุณเนี่ยให้ไปในทิศทางที่ดีไม่มีด่างพร้อยเช่นไร คุณต้องตัดสินใจเอาเองนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า คนมีคู่เป็นพินทุบาท ทะเลาะเบาะแว้งง้องแง้งง้องแง้งง้องแง้งกัน แต่คนโสดเนื้อหอม และคนมีคู่ที่ง้องแง้งง้องแง้งกัน และปรากฏว่าเนื้อหอมรวมด้วย โอ้โห วุ่นวายเลย เพราะฉะนั้นดาวอังคารเข้าไปสู่ในภพเรือนนี้ ต้องบอกว่าอย่าเอาแต่ใจและปล่อยไปตามเลยตามเลยนะคะ เพราะทั้งกรรมเก่าและกรรมใหม่เนี่ย มันจะส่งผลให้กับเจ้าชะตา ต่อไปนะคะ หลังจากพระอังคารขยับ ก็จะเป็นดาวพระศุกร์ย้ายออกจากความเป็นมหาอุดในเรือนปัตตนิแล้วนะคะ ย้ายออกเนี่ย แอดว่ากลับส่งผลดีมากกว่า เพราะว่ามันมีพระอังคารอยู่ไง เพราะฉะนั้นคนมีคู่นะคะ อาจจะต้องรอ อ่ะ อาจจะต้องรอพระศุกร์เนี่ยเข้าอุจจาภิมุขในเรือนมรณะก่อน นะคะ มันก็จะได้ทรัพย์สินเงินทอง อ่ะ แต่งงานไปเขาเรียกว่า อ่า ตั้งลงตั้งหลักอะไรได้นะ พระศุกร์เป็นอุจจาภิมุขในเรือนนี้ แล้วพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระ พระศุกร์เป็นเจ้าเรือนสุภะ ประสบความสำเร็จบางคนแต่งงแต่งงานและโยกย้ายตามสามีตามภรรยาไปอยู่เมืองนอก ระยะเวลานี้ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของมรณะ ก็เป็นเงินเป็นทอง รวมถึงคู่ครองคนรักอาจจะซื้ออะไรให้ด้วยเสน่หา ตัวเจ้าชะตาอาจจะได้รับทรัพย์สินจากคู่ครองคนรัก ได้รับการโอนชื่อให้เป็นเจ้าของนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้รับเงินทอง ได้รับ อ่า ได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการจัดสรรที่ดินนะคะ หรือระยะเวลานี้มีมรดก เขาอาจจะทำพินัยกรรมทำนู่นทำนี่ให้เจ้าชะตาได้ด้วยเช่นกันนะคะ จังหวะนี้ก็สำหรับคนที่มีพระศุกร์ตั้งรับที่ไม่ค่อยดีก็ต้องระมัดระวังการให้เงินกู้ การถูกยืมเงิน ให้ระวังหนี้สูญนะคะ แต่ถ้าพระศุกร์ดีนะนะ ศุกร์ในเรือนนี้แอดมองเห็นว่ามีโอกาสได้เงินคืนด้วย ได้เงินคืนจาก จากเรื่องของการให้ยืมนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับสายการเงินก็ได้นะ ตำรวจทหารหมอพยาบาลได้หมดนะคะ ศุกร์กับอาทิตย์นี้ส่งเสริมเจ้าตา เออ เจ้าตามีเกณฑ์ใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไปเมืองนอก มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงขยับขยายย้ายที่ทางนะคะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการ คือศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระ กระดุมพระไปมรณะและมรณะไปวินาศเนี่ย มันหมายถึงว่ามันเป็นช่วงที่เจ้าตาสามารถแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า หนี้สิน และปัญหาต่างๆ คือหนี้เก่า หรือแม้กระทั่งแบบว่าเคลียร์ใจกับคู่ครองคนรักเก่าๆจนขาวสะอาดได้ไม่ติดค้างกันอีกแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ อ่า รวมถึงเจ้าตาเนี่ยกระดำ กระดุมพระมรณะและวินาศเนี่ยในช่วงระยะเวลานี้เป็นอุจจาภิมุขก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินทองอย่างที่แอดบอกจากหุ้นส่วนจากเงินปันผล นะคะ หรือจากการลงทุนที่มันเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศนะคะ หลังจากนั้นนะคะวันที่สามสิบเนี่ย พฤหัสก็จะเข้าไปสู่ ภพเรือนสู่ภะ พฤหัสไปอยู่ในภพเรือนที่เก้า นะ เพราะฉะนั้นในภพเรือนที่เก้าเนี่ยต้องบอกว่าภพเรือนที่แบบก็ถูกบรรจุมาแล้วต่อให้ไม่ได้เป็นดาวพื้นดวงของเจ้าชะตาอีกก็ถูกบรรจุมาแล้วว่าภพเรือนนี้เป็นภพเรือนกตปุญญาตา นะคะ ดังนั้นเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่า ให้คุณมาก พฤหัสอยู่ในเรือนนี้ให้คุณทั้งเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนการเรียนเพิ่มเติม จะเป็นผู้มีความรู้แตกฉาน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามที่คุณอยากจะเรียนรู้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดาวพฤหัสเนี่ย จะทำให้เจ้าตาพฤหัสในเรือนสุภาจะทำให้เจ้าตาชอบในเรื่องของพิธีกรรมในช่วงในช่วงนี้ ชอบทำบุญสนใจในเรื่องของการนั่งสมาธิ แล้วก็เป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าตาจะได้รับรางวัลจากสิ่งที่ทำมา คุณงามความดี หรือได้รับการเคารพ หรือได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เรื่องเงินเดือน ดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ จังหวะนี้เนี่ยจะโยกกับดาวพระอังคารนะ แล้วก็โยกกับเรือนที่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นแล้วก็มีตำแหน่งที่ส่งผลดีในการทำเรื่องต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ ลงทุนทำอะไรบางอย่าง ก็เป็นทิศทางที่ดี ลูกหลานบริวารนำความภาคภูมิใจมาให้ ในทิศทางที่สุดมากนะคะ ต้องเรียกว่าเขา เขาเหมือนกับไม่ใช่แค่ภูมิใจแค่พ่อกับแม่ ภูมิใจทั้งเผ่าพันธุ์นะคะ ทั้งเผ่าพันธุ์เพราะพฤหัสเป็นพันธุนะคะ ลูกหลานบริวารนะ ลูกนงลูกน้องระยะเวลานี้ดีค่ะ แล้วดาวพฤหัสอยู่ในเรือนสู่ภานี่ต้องบอกว่าเจ้าตาจะเป็นคนที่ทันสมัย อัปเดตชีวิตเสมอ อัปเดตในเรื่องของการงานเสมอ ช่องทางทำมาหากินเปิดกว้างและประสบความสำเร็จ คือพลิกชะตาได้พฤหัสในเรือนนี้สามารถทำมาหากินได้ แล้วก็ได้รับตำแหน่งสำคัญสำคัญ ได้รับช่องทางทางการเงินดีๆ และถ้าน้องๆหนูๆกำลังเรียนอยู่นะ พฤหัสเข้าเรือนสุภะ น้องๆหนูๆจะสนใจในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเงินการธนาคารและการตลาด การค้าขายระหว่างประเทศนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศทั้งหมด และมีเกณฑ์ที่จะไปเรียนต่างประเทศ แน่นอนอ่ะ ถ้าคนทำงานประจำช่วงระยะเวลานี้ ได้รับตำแหน่งหน้าที่สำคัญสำคัญหลัง สามสิบ เมษายนนะคะ ดาวเข้าประจำครบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูแยกกันเป็นเรื่องตัวตนการเงินการงานความรักนะคะ ก็ต้องบอกว่าตัวตนมีเสน่ห์มากนะคะ ในช่วงระยะเวลาของครึ่งหลังเมษายนเนี่ย ต้องบอกว่าลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเต็มไปด้วยความมีเสน่ห์ แล้วก็มีคนอยากจะเข้ามาทำความรู้จักมากนะ บุตรหลานบริวารค่อนข้างเด่นนะคะ ตัวเจ้าตาค่อนข้างเก่งในเรื่องของการคุมสติในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เอาดาวพระพุธหายไปนะ ดาวพระพุธอยู่ในเรือนนี้นะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยโวยวายในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เจ้าตาชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก็ ต้องบอกว่ามีจังหวะและระยะเวลาของครึ่งเดือนหลังเนี่ย เจ้าชะตาจะสามารถทำอะไรหลายๆอย่าง ได้แบบ พร้อมๆกันคือมีความเก่งกาจแล้วก็ประสานเขาเรียกว่าประสานสิบทิศอะ ถึงแม้บางเรื่องเจ้าชะตาประสานไปแล้วพูดคุยไปแล้วปรากฏว่ามันไม่ได้อย่างใจนะแต่เจ้าชะตาก็ไม่ได้ท้อถอยนะคะเจ้าชะตาเนี่ยยังคงเดินหน้าต่อแอดบอกอย่างนี้ลัคนาราศีกันย์ช่วงระยะเวลานี้ตัวตนเนี่ย เป็นประ นะคะตัวตนเป็นประอยู่ในเรือนปัตตานีเป็นทั้งประและนิดนะคะก็ ยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตัว ยิ่ง ไม่เขาเรียกว่าไม่ ไม่แสดงออก ถึงการ สุดโต่งในอะไรบางอย่างเนี่ย คือเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตัวไปตามน้ำเนี่ยแอดมองว่าลัคนาราศีกันเนี่ยจะปลอดโปร่งและโล่งสบายในทุกเรื่องค่อยเป็นค่อยไปพิจารณาในทุกอย่างที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ แล้วเจ้าชะตาจะได้รับคำตอบในสิ่งที่จะทำจากนี้ไป ตัวเจ้าชะตานะคะ นอกจากเรื่องของตัวตนที่ช่วงระยะเวลานี้เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนแล้ว มีเสน่ห์แล้วนะคะยังมีเรื่องของการ มีคนพยายามจะมาปะทะกับเจ้าชะตาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือว่าในสังคมที่เข้าไปแล้วรู้สึกว่า อืม ปะทะเนี่ยก็อาจจะเป็นการชวนไปทำงาน สหัชชะอยู่ในเรือนปัตตนินะคะในลักษณะเป็นคู่สมพลมีเพื่อนมาชวนเจ้าชะตาไปร่วมงานไปทำงานนะเจ้าชะตาโอนอ่อนผ่อนตามทำตามเนี่ยแอดมองทำตามด้วยความขยันขันแข็งคุณจะประสบความสำเร็จแต่งงานเนี้ยต้องเรียกว่าเป็นงานที่ไกลบ้านสักหน่อย เจ้าชะตาจะไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศงานไกลบ้านงานออนไลน์งานในลักษณะที่ ขยับขยายกิจการหรือทำอะไรบางอย่างเนี่ยแอดมองว่ากระดุมพระเนี่ยอยู่ในเรือนปัตตานีในลักษณะที่เป็นมหาอุดลัคนาราศีกันเนี่ยถ้ามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตามคนที่มาชวนนะเงินจะได้มากขึ้นนะคะหลังจากนั้นเนี่ยพอเข้ามาอยู่เป็นอุจาภิมุขเนี่ยการเงินเข้ามาอยู่อุจาภิมุขในเรือนมรณะก็คู่ครองหุ้นส่วนเนี่ยแบ่งเงินให้กินเปอร์เซ็นต์เงินได้แล้วก็ประสบความสำเร็จในเงินในช่วงระยะเวลานี้เช่นกันนะคะ เนี่ยต้องบอกว่าลัคนาราศีกันเนี่ยเรื่องการงานและการเงินก็พุ่งเหมือนกันแต่อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาการทำสัญญาการโยกย้ายการดูสัญญาอย่างละเอียดว่าไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะเพราะช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่าจันทร์ก็อ่ากันเนี่ยก็ต้องต้องบอกว่า ใจอ่อนเหมือนกัน นะคะใจอ่อนเหมือนกัน ส่วนเรื่องของการงานอ่ะการงานก็มีเพื่อนฝูงสังคมต่างๆชวนไปร่วมงานด้วยนั่นแหละแล้วก็ เป็นช่วงระยะเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน นะคะเจ้าชะตาอาจจะต้องรอพระพุธขยับอีกทีนึงแต่ช่วงระยะเวลานี้พระฤหัสส่งผลดีนะประคับประคองให้นะคะ พระฤหัสช่วยประคับประคองเกี่ยวกับเรื่องการงานและหน้าที่ ของชาวลัคนาราศีกันคือกันบางคนตอนนี้นะคะก่อน คือต้องบอกว่าก่อนวันที่ ยี่สิบสาม อะรู้สึกเบื่องาน อยากเปลี่ยนงาน อยากย้ายงาน แล้วก็ปรากฏว่าเนี่ยเพื่อนฝูงสังคมเนี่ยมาชวนเปลี่ยนสังคม และแอดบอกเลยนะว่ามันมีเกณฑ์ ถ้า ถ้าเกิดเจ้า เจ้าชะตาเป็นคนที่ทำงานประจำหรืออะไรเงี้ย มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในถิ่นที่ไกลนะคะ ไกลคนอื่น เพราะฉะนั้นแอดถึงบอกว่าให้ตรวจสอบเอกสารหลักฐานก่อนนะคะ แล้วก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความใจร้อนในระ ในระยะเวลานี้ สัญญาต่างๆของเจ้าชะตาเนี่ยต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุม เดี๋ยวจะโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะ เพราะระยะเวลานี้ใจดี ลัคนาราศีกันใจดีนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าคุณมีเพื่อนคู่คิด มิตรคู่ใจเป็นลูกน้องเป็นบริวารค่อนข้างดีนะคะ อาการงานการเงินก็ต้องบอกว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แต่ทิศทางทางการเงินมันพุ่งสูงขึ้น ในส่วนของความรักนี่ต้องบอกว่ามันเป็นพินทุบาท มันมีการแยกย้าย มันเป็นอะไร มันร้อนอกร้อนใจในการอยู่ด้วยกัน อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ แม้เป็น แต่แอดบอกเลยว่าการแยกกันอาจจะทำให้คิดถึงกันได้ เพราะพระอังคารในเรือนนี้นะคะ มันเป็นคู่สมพล แล้วก็ดาวราหูในเรือนปัตตานีเนี่ย มันเป็นคู่ของการปรับตัว ถ้าเจ้าชะตาแยกย้ายกันเนี่ย มันจะมีการปรับตัว มันจะมีการพูดคุย มันจะมีทิศทางของการแบบ เออ พอจะคุยกันได้ แต่ถ้าเจ้าชะตาไม่ปรับตัวนะ พออังคารเข้านะ ไม่คุณกับคู่ครองอะ ทะเลเทไถไปในทางอื่นอะ มันต้องคุยกันนะคะ เพราะ แปดสาม เนี่ยมันเป็นคู่ที่แบบว่าหลงผิด คู่ที่แบบว่าไปไหนไปกัน คู่ที่แบบว่า ไม่ ไม่สนใจในความถูกผิดอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวัง คือไม่คุณก็คู่ แต่ว่ามันอยู่ในเรือนปัตตานีส่วนมากมันจะเป็นคู่ครองที่แบบดึงไม่อยู่นะคะ และตัวเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้อ่อนแอ เขาเข้มแข็งกว่านะคะ เขาเข้มแข็งกว่าเจ้าชะตา ดังนั้นถ้าเกณฑ์มันไกลกัน แล้วแอดบอกว่าดีขึ้น ก็ไกลกันในแบบว่าอย่าไประแวง อย่าไปจับผิด พูดคุยกันได้พูดคุยกันนะคะ ช่วงระยะเวลานี้นะ ถ้าเกิดว่าทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน คนที่ลำบากที่สุดคือบุตรหลานและบริวารนะ ถึงเขาไม่แสดงออกอะ เขาก็เสียใจ แต่ในช่วงระยะเวลานี้เขาอาจจะพยายามทำให้คุณภาคภูมิใจในตัวเขาอยู่ ด้วยการพยายามเรียนหนังสือให้มากหรือทำงานให้ดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ สำหรับบางคนที่แบบว่า โอ้โห แอดมันเป็นพินทุบาทมานานแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวพอพระราหูออกพระเสาร์ขยับเข้ามาทับอีกทำยังไงกัน ก็ถ้าเกิดเรื่องมันยาวนานไปจนกระทั่งถึงพระเสาร์เข้ามาอยู่ในเรือนนี้หลังปีหก อ่า ในช่วงประมาณพฤษภาหกแปด อาจจะบอกเจ้าชะตาว่า ถ้ามันสุดมือสอยในช่วงระยะเวลานั้นก็ต้องเรียกว่าแตกหักนะคะ ต้องเรียกว่าแตกหัก แต่สำหรับบางคนเนี่ย พระเสาร์ในราศีมีนเนี่ย มันเป็นพระเสาร์ที่ยังโอนอ่อนผ่อนปลนให้เจ้าชะตาได้บ้าง พูดคุยกันได้บ้างนะคะ เพราะเดี๋ยวก็จะเป็น เดี๋ยวเป็นคนดี เดี๋ยวเป็นคนร้ายได้ คู่ครองคนรักกันนะคะ และเจ้าชะตาก็มีอารมณ์ที่แปรปรวน เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอสักระยะเวลาหนึ่งก่อนจะตัดสินใจอะไร ว่าเขาจะกลับเนื้อกลับตัวได้ไหม สมมุติว่าคู่ครองคนรักทำให้เจ้าชะตาเศร้าโศกเสียใจคิดมากคิดเยอะไม่เคยมีความสุขเลยในช่วงปีนี้ แล้วแอดจะมาบอกว่าเสาร์ทับพินทุบาทอีกสองปีครึ่ง โอ้โห จะอยู่กันยังไงนะคะ ก็ไปตัดสินใจเอาหน้างาน เพราะว่าแอดมองว่าเสาร์ที่เข้ามาสู่ภพเรือนนี้มันได้แสงของภพเรือนสู่พระเนี่ยช่วยประคับประคองให้ดีขึ้น แล้วได้ความเป็นพฤหัสเจ้าเรือนตรงนี้ค่ะ ทำให้มันบรรเทาเบาบางได้นะคะ หลายๆเรื่องในช่วงพระเสาร์ทับอาจจะคลี่คลายก็ได้นะคะ ส่วนบางท่านในตอนช่วงพระเสาร์ทับอาจจะแต่งงงแต่งงานไปก็ได้นะคะ ดังนั้นคนที่มีคู่และมีปัญหาช่วงระยะเวลานี้ยิ่งปรับความเข้าใจยิ่งแตกกระสานซ่านเซ็นอาจจะอาศัยการเขียนคุยกันแล้วก็ไม่ต้องคุยกันเยอะนะคะ แยกกันอยู่คนละที่อาจจะประสบความสำเร็จ หรือบางคนบอกโอ้โหดีเลยแอดช่วงนี้ต่างคนต่างถูกที่ทำงานส่งไปเรียนอ่ะอันนั้นดีแล้วนะคะ อันนั้นดีแล้ว ในส่วนสุขภาพเนี่ยต้องบอกว่าลัคนาและราศีกันเนี่ยช่วงระยะเวลานี้มีหลายเรื่องนะ เรื่องสายตา ลูกในตาเลยเจ็บลูกตาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ตาเป็นกุ้งยิงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าตำน้ำพริก พริกกระเด็นโป๊ะใส่ตาแบบเนี้ย อันนี้ต้องระวังนะคะ แล้วก็เรื่องของช่องช่วงกลางลำตัว สาวๆอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของซีสต์ เรื่องของถุงน้ำรังไข่ เรื่องอะไร คือไปตรวจภายในนะ ส่วนหนุ่มๆก็ต้องระบบสืบพันธุ์ทั้งหลายนะคะ แล้วก็ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็อาจจะต้องระวังเรื่องของความแปรปรวนในอารมณ์ และเรื่องของกระดูกฟัน เล็บนะคะ เส้นเอ็นนะ ระวังตรงนี้ ออฟฟิศซินโดรมนะคะ ลัคนาราศีกัน เป็นนานมากอะ ใช่ไหม สองปีครึ่ง สองปีครึ่งเนี่ย จะมีเรื่องพวกนี้อยู่นะคะ ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นดวงของชาวลัคนาราศีกัน อย่าลืมนะคะว่าอย่าไปลงนามอะไรง่ายๆ อ่านให้ครบ อ่านให้ครอบคลุมนะคะ แล้วก็ตั้งอกตั้งใจสำหรับน้องๆนักศึกษานะ ทิศทางของพฤหัสที่เข้าสู่ภพเรือนสู่ภะเนี่ย ส่งเจ้าตาไปได้ถึงไปเรียนเมืองนอกไปเรียนเมืองไกลนะคะ พฤหัสอยู่ในเรือนสู่ภะได้ตำแหน่งธนูเกณฑ์ ก็คือให้คุณในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ให้คุณในเรื่องของการแก้ปัญหาปัดเป่าอุปสรรค ดังนั้นลัคนาราศีสิงห์พอหลัง สามสิบ อ่า สามสิบ เมษายนเป็นต้นไป ทิศทางดีทั้งเรื่องของความมั่งคั่ง เรื่องของหน้าที่การงาน เรื่องของการได้รับการยอมรับนับถือนะคะ ระมัดระวังแค่ความสุดโต่ง แค่อารมณ์ของตัวเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบพระคุณที่ฟังมากันมาจนถึงนาทีนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการสมัครสมาชิก เพื่อที่จะส่งกำลังบำรุงตามเกณฑ์ดาวต่างๆที่แอดมินตั้งไว้ขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับค่าอาหารแมวที่ส่งมาเป็น Super Thanks นะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการแชร์คลิป และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ